Beauty Tips.
Beauty Tips วันนี้เรามาคุยเรื่องการรักษาสิวและรอยแดงด้วย Laser V-Beam กันนะครับ V-Beam เป็น Laser ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเพื่อรักษาความผิดปกติของหลอดเลือดแดง ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงจะเป็นตัวรับพลังงานจาก Laser ทำให้เกิดการแตกตัวของเม็ดเลือดแดง และการฝ่อตัวของหลอดเลือดที่มีปัญหา ดังนั้นจึงสามารถรักษาปัญหาผิวได้หลายอย่าง ยกตัวอย่างเช่น สิวอักเสบ รอยแดงที่เกิดจากสิว แผลเป็นนูนต่างๆ เส้นเลือดฝอยผิดปกติบริเวณใบหน้า จมูก และตามร่างกาย ปานแดง รอยแตกลายขณะที่ยังมีสีแดง รอยหมองคล้ำจากแดด กระตื้น และรอยดำต่างๆ และยังช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์และขาวใสขึ้นด้วย ปัจจุบันมีวิธีการป้องกันและรักษาสิวมากมายหลายวิธี เริ่มต้นด้วยการหลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นต่างๆ ที่ทำให้เกิดสิว การทายา การรับประทานยา และการฉีดสิวเป็นต้น V-Beam เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เนื่องจากมีข้อดีคือ สิวอักเสบยุบตัวลงเร็วภายใน 24-48 ชั่วโมง ไม่เจ็บและไม่มีการยุบตัวของผิวหนังเหมือนกับการฉีดสิว รอยแดงจางลงเร็วกว่าการใช้ยาทา ไม่มีผลข้างเคียงเหมือนกับการใช้ยาทา เช่น อาการแพ้ยา หน้าลอก ใช้เวลาทำการรักษาสั้นเพียงไม่เกิน 10 นาที สามารถทำการรักษาควบคู่แบบการรักษาสิวตามปกติ เพื่อผลการรักษาที่ดีขึ้นได้ สนใจรักษาสิวด้วย V-Beam หรือปรึกษาปัญหาผิวอื่นๆได้ที่ www.facebook.com/siamlaser นะครับ
ขอเชิญคุณผู้ชมร่วมสนุกกับทางรายการ เพียงคุณพิมพ์ S ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบ แล้วส่ง SMS มาที่หมายเลข 4642001 ผู้โชคดีในสัปดาห์นี้ จะได้รับรางวัล voucher มูลค่า 10,000 บาททำอะไรก็ได้ในการทำศัลยกรรม ฟรี จาก Siam Laser Clinic ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากสัปดาห์ที่แล้วครับ It's a new, new look for a new, new life, a new, new you. The beauty detox. Beauty Detox.